ธุรกิจกับบ้านอยู่อาศัยควรแยกออกจากกันนะครับไม่ควรอยู่ที่เดียวกันแต่ก็มีอีกแบบหนึ่งคือธุรกิจทุกวันนี้เป็นธุรกิจออนไลน์ครับธุรกิจออนไลน์ค้าขายออนไลน์เนี่ยคุณสามารถทำที่บ้านได้เพราะว่าอะไรเพราะธุรกิจออนไลน์ไม่มีหน้าร้านนะครับไม่มีหน้าร้านคุณไม่จำเป็นต้องเปิดหน้าร้านให้คนเข้ามาดูเข้ามาเห็น มันก็เลยสวนทางกับฮวงจุ้ยกับตี่ลี่ตรงไหนรู้ไหมฮวงจุ้ยผมบอกว่าคุณมีประตูกี่บานคุณเปิดมันทุกบานเลย เพราะอะไรครับเพราะตัวฮวงจุ้ยตัวนี้ต้องการให้คนเข้ามาหาเรา ผมเคยบอกว่าคุณเปิดร้านวัสดุก่อสร้าง5ห้องแถวเลยผมบอกว่าคุณมีกี่ประตูคุณเปิดทุกประตูเลยทำไมต้องเปิดทุกประตูครับเพราะเชื้อเชิญให้เขาเข้ามาเลือกสินค้าในตัวร้านของเราเปิดทุกทางเลยจะมีซ้ายมีขวามีหน้ามีหลังคุณเปิดได้ทุกบานเลยเปิดเพื่อให้เขาเดินเข้ามาแต่สิ่งสำคัญของการเปิดประตูก็คือเปิดได้ครับแต่ต้องมีตัวหยุดก็คือธรณีนะครับคุณมีประตู5บานคุณต้องใส่ธรณีทั้ง5บานเพื่อเป็นการหยุดไม่ให้ลูกค้าเข้ามาแล้วเดินกลับไปมาแล้วต้องซื้อครับเพราะว่าเขาเจาะจงมาหาคุณแล้วแสดงว่าสิ่งที่เขามาเนี่ยเขาต้องการมาหาคุณอยู่แล้วแต่อย่าให้เขามาแล้วมาดูแล้วก็เดินออกไม่ได้ครับไม่ได้มาแล้วต้องซื้อครับไม่ใช่มาแล้วเดินกลับนั่นคือการความหมายคือการกั้นธรณีทั้งหมดที่อยู่ ทุกประตูที่คุณเปิด นี่คือจุดแรกนะครับความหมายของการกั้นธรณีผมก็บอกไปแล้วว่าธรณีตัวนี้คือการขึงแห ขึงแหคืออะไรครับ หน้าบ้านหันทางหน้าบ้านหันไปริมแม่น้ำทุกคนเลยทุกหลังเลย แต่บ้านหลังแรกปล่อยให้น้ำผ่าน น้ำก็ผ่านไป ปลาก็ผ่านไป นะครับบ้านหลังที่สองเขาบอกว่าโอ้โหน้ำมันวิ่งผ่านบ้านเราทำไมเราถึงปล่อยให้ทรัพยากรตัวนี้มันผ่านบ้านเราไปฟรีๆโดยที่จำเป็นต้องผ่านบ้านเราทุกวัน24ชั่วโมงเลยแม่น้ำเส้นนี้ผ่านหน้าบ้านเราบ้านหลังที่สองครับใช้การเอาแขไปขึงไว้เลย ขึงเฉพาะหน้าบ้านเขาอะ ถามว่าเขาไปกันน้ำไหม เขาไม่ได้กันน้ำนะน้ำยังไหลผ่านได้เหมือนเดิมครับแต่กุ้งหอยปูปลาติดอยู่ที่แหเขาทั้งหมดแสดงว่าตอนนี้ทรัพยากรที่ดีที่สุดทั้งหมดจะอยู่ที่เขาเพราะว่าอะไรเพราะเขากำลังไปเอาแหตัวนั้นขึงกลับมา เห็นไหมครับแต่น้ำไหลเหมือนเดิมเห็นไหมน้ำไหลผ่านเหมือนเดิมน้ำไปได้แต่ปลาไปไม่ได้ นั่นคือการกั้นธรณีทั้งหมดครับทั้งหน้าทั้งหลังทั้งซ้ายทั้งขวาเลยมีจุดไหนที่เราเปิดออกกั้นให้หมด นะครับนั่นคือลักษณะของตัวที่ทำธุรกิจก็คือมีกี่บานเปิดทุกบานครับเขาถึงบอกว่าตัวจัดฮวงจุ้ยทำธุรกิจกับตัวที่อยู่อาศัยของตี่ลี่เนี่ยมันจะจัดต่างกันเล็กน้อยเป็นบางจุดนะครับเป็นบางจุดก็คือหน้าร้านครับ หน้าร้านของฮวงจุ้ยเปิดทุกบาน นะครับแต่หน้าร้านหน้าบ้านของตัวตี่ลี่คือตัวบ้านอยู่อาศัย เปิดแค่บานเดียว นะครับเปิดแค่บานเดียวความหมายของการเปิดบานเดียวก็คือหน้าบ้านคุณอาจจะไม่มีประตู2บาน คุณก็เป็นประตูชุดเดียวนั่นคือเรียกว่าชุดหนึ่งก็คือหน้าบ้านตรงนั้นมี2บานผลักเข้า โดยจุดประสงค์แล้วที่ดีที่สุดเนี่ย <coughs> ผมแนะนำประตูหน้าบ้านเป็นบานผลักเข้า2บานนะครับทำไมต้องเป็นบานผลักเข้า2บาน <coughs> สมมติว่าคุณมีประตูบานละ89 1บาน ประตูหลังบ้านออก89หรือ80เซน1บาน มันจะใกล้เคียงกันมากก็คือเข้า89ออก89เข้า89ออก80มันก็จะเหลือก้ำกึ่งเล็กน้อยผมก็เลยแนะนำให้เป็นประตูหน้าบ้านเป็นบานผลักเข้า2บานถ้า89 2บานคุณตัด1 1ออกไปคุณยังเหลือ1บานเข้า2ออก1เหลือ1บานถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีประตูหน้าบ้านบานเดียวผมแนะนำให้เป็นขนาด120เซนคือขนาดใหญ่ที่สุดนะครับก็บานละ120ออก80ก็จะเหลือประมาณ40เซนนั่นคือลมที่จะเหลืออยู่ในบ้าน นะครับเอาล่ะพอตัวตี่ลี่เนี่ยเขาบอกว่าหน้าบ้านต้องปิดประตูทุกบาน นะครับเพราะว่าอะไรในบ้านเราไม่ต้องการให้เคยมาจับจ่ายใช้สอยในบ้านเราถูกไหมคงไม่มีใครอยากให้แบบโอ๊ยขายของปุ๊บเดินมาซื้อของในบ้านเราเลยคงไม่มีใครต้องการถูกไหมครับเพราะในบ้านมันเป็นของส่วนตัว นะครับเป็นของส่วนตัวเป็นสิ่งที่คุณต้องบอกว่าคุณต้องรู้สึกว่าคุณจะต้องปลอดภัยที่สุดในบ้านหลังนี้นั่นคือของส่วนตัวผมก็เลยบอกว่าตัวบ้านของเราเป็นตัวที่เราจะต้องเก็บให้เงียบและมิดชิดที่สุดนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าตัวบ้านหลังนี้ ให้เข้าแค่ประตูหน้า กับออกประตูหลังมีประตูแค่2บานประตูข้างก็ไม่ให้มีจะกลายเป็นประตูชู้สาวนะครับแต่ถ้าเป็นที่ทำธุรกิจมีประตูข้างได้ถือว่าให้ลูกค้าเข้ามาได้ทุกทิศทุกทาง นะครับนี่คือความต่างระหว่างตัวบ้านกับตัวที่ทำธุรกิจเห็นไหม มันจะสวนทางกัน เห็นไหมครับมันจะสวนทางกัน
ขอแจ้งข่าวช่องทางการติดตามอาจารย์ธนวันต์และตี่ลี่ฮวงจุ้ยให้ได้ทราบ นับจากนี้ทุกท่านสามารถติดตามสาระความรู้ดีๆของศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ยโดยอาจารย์ธนวันต์ในเพจใหม่โดยกดติดตามได้ที่ Facebook ตี่ลี่ฮวงจุ้ย by ธนวันต์จิระเจริญเวชกดเลย แล้วคุณจะได้รู้จักกับตี่ลี่ฮวงจุ้ยศาสตร์ที่มากกว่าคุณเคยรู้จัก